มาเจอกันพร้อมกับสปอนเซอร์เจ้าใหม่กำลังน่าสนใจมากเลยค่ะโกปิชามค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการ Niya Talk นะคะสำหรับวันนี้เราเจอกันสดๆทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง Idea TV 8 นั่นเองนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทางนอกเหนือจากทางเคเบิลทีวีแล้วยังสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ ideatv8.com แล้วก็แอปพลิเคชัน ideatv8 นะคะแล้วก็กด search หาแล้วก็กดเข้าไปติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะคะทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นั่นเองนะคะที่ออกอากาศสดส่วนวันนี้ค่ะสำหรับอังคารที่ 23 นะคะธันวาคม 2557 เหลืออีกประมาณสัปดาห์เศษๆก็จะเข้าปีใหม่แล้วมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่างๆมากมายในภูเก็ตบ้านเราเดี๋ยวติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาแต่ที่กำลังดึงความสนใจของผู้ชมอยู่ตรงนี้ตรงหน้านิตยาตรงนี้นะคะเป็นโกปิชามนะคะคือกาแฟพรีเมียมกับชาซีลอนปรุงสำเร็จชนิดผงเพื่อสุขภาพสำหรับสาวๆที่กลัวว่าอุ๊ยมาชวนดื่มชากาแฟปรุงสำเร็จแบบนี้จะกลัวอ้วนจะถ้าดื่มบ่อยๆจะได้ไหมจะยังไงอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าน้ำตาล 0% ดื่มได้เลยเต็มที่นะคะเพราะว่าเขาใช้ซูคราโลสแทนน้ำตาลซึ่งมันเป็นสารที่ให้ความหวานแบบชนิดที่ไม่ทำให้รสชาติกาแฟผิดเพี้ยนไปเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะอร่อยเต็มที่เลยใครอยากลองบ้างวันนี้เรามีมาแจกกันในรายการนะคะ Niya Talk นี่แหละเพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้10 สายแรกนะคะเพียง10สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้คุณจะไม่ใช่ได้ราคาพิเศษได้ชิมฟรีไปเลยค่ะแต่ว่าต้องโทรเข้าไปที่ร้านโกปีเดอภูเก็ตซึ่งเป็นที่เดียวที่จัดจำหน่ายโกปีชามนะคะ10สายแรกจะได้ชิมฟรีแจ้งชื่อแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะที่ร้านโกปีเดอภูเก็ตหมายเลขโทรศัพท์ 076-212-225 ค่ะ 076-212-225 อย่าลืมนะคะ10 สายแรกเท่านั้นที่จะได้ชิมฟรีโกปีชามเดี๋ยวติดใจนะคะติดใจแล้วต้องติดตามกันต่อไปว่าเราจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวสินค้าตัวใหม่ตัวนี้ที่น่าสนใจของภูเก็ตมาให้ได้ติดตามรายละเอียดกันในช่วงของ Niya Talk นั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวแล้วช่วงหน้าติดตามเรื่องราวของแจ้งทั่วทิศกับนิตยาค่ะ
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก 88 Land and House Hillside ภูเก็ตบ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาท จำนวนจำกัดเพียง 5 หลังถึง 31 มกราคมนี้ 88 Land and House Hillside ภูเก็ตโดย Land and House โทร 076 521 888